ก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองจากทีมข่าว NBT New Focus นะคะ มาดูเรื่องของการเลือกตั้งค่ะ กกต.ก็เตือนพรรคการเมืองแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะ ให้ระมัดระวังการเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะการรับมอบสิ่งของที่ระลึกที่อาจจะขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง พร้อมกับเตรียมประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสวในวันที่ 8 เมษายนนี้ค่ะนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เปิดเผยว่าขณะนี้กกต.ยังคงเปิดรับเรื่องการคัดค้านการเลือกตั้งสวซึ่งวานนี้ค่ะสำนักกฎหมายและคดีได้ส่งความเห็นกรณีที่กกต.มีมติเสียงข้างมากให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของนายธนาวัฒน์เขียวรุ่งเพชรผู้สมัครรับเลือกตั้งสวจังหวัดนครปฐมไปยังคณะกรรมการตรวจสอบของสำนักงานกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นแล้วอย่างไรก็ตามค่ะการรับรองผลการเลือกตั้งสวก็คาดว่าจะประกาศได้ในวันที่ 8 เมษายนนี้ส่วนกรณีว่าที่ผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองจะเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะก็คงต้องใช้ความระมัดระวังในการรับแล้วก็มอบสิ่งของตามประเพณีทั้งเรื่องของมูลค่าแล้วก็เจตนาค่ะโดยเลขาธิการกกต.นะคะแนะว่าให้หลีกเลี่ยงการมอบเงินและก็การจัดเลี้ยงสุราที่อาจถูกนำมาเป็นเรื่องร้องเรียนคัดค้านได้แม้ว่าการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแต่ว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภานั้นยังมีผลบังคับใช้ทั้งนี้กกต.ไม่ได้ห้ามในการแจกสิ่งของที่มีสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองและชื่อว่าที่ผู้สมัครค่ะ